เรื่องมันเริ่มมาจากความพยายามของฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกับรัฐบาลที่ออกมาขยี้ประเด็นว่าทำไมท่านอดีตผู้นำผู้ยิ่งใหญ่แห่งข้างบ้าน ถึงได้ทำตัวเหมือนคนเป็นโรคกลัวศาลโลกอย่างหนัก ไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยชื่อองค์การสหประชาชาติ หรือเฉียดเข้าไปใกล้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเลยแม้แต่น้อย เหตุผลที่เขาวิเคราะห์กันแบบเจ็บๆก็คือ ท่านผู้นำคนนี้เขามีประวัติการแหกกฎหมายที่ยาวเป็นหางว่าวจนกลัวว่าถ้าก้าวเท้าเข้าไปในศาลอาญาระหว่างประเทศเมื่อไหร่ เครื่องตรวจจับความผิดคงจะร้องดังลั่นไป 3 บ้าน 8 บ้าน ข่าวบอกว่าท่านน่ะเขินพฤติกรรมเก่าๆของตัวเองที่เคยทำไว้ จนไม่กล้าแบกหน้าไปพึ่งพากฎหมายสากล แถมยังถนัดการใช้พลังแห่งข่าวปลอม มอมเมาคนในประเทศตัวเอง ให้หลงเชื่อในสิ่งที่ท่านอยากให้เชื่อ มากกว่าความจริงที่ชาวโลกเขาเห็นกัน วิเคราะห์เจาะลึก แผนการเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวของเจ้าพ่อข้างบ้าน มาดูประเด็นที่คนข้างบ้านเขากำลังเดือดปุดๆกันบ้างครับ นั่นคือเรื่องการยกดินแดนให้เพื่อนบ้านอย่างเวียดนามและประเทศไทย ชาวบ้านเขาออกมาประท้วงกันจนคอแห้ง เพราะกลัวจะไม่มีที่ดินทำกิน แต่ท่านผู้นำกลับทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อน แทนที่จะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ เพื่อปกป้องอธิปไตยตามที่ปากว่า แต่กลับเลือกที่จะใช้กองทัพและอาวุธที่ควรจะเอาไว้ป้องกันประเทศ มาใช้จัดการกับปัญหาภายในครอบครัว หรือไล่บี้คนตามตะเข็บชายแดนแทนเสียนี่ นักวิเคราะห์เขามองว่านี่มันคือความพินาศทางยุทธศาสตร์ชัดๆครับ เพราะการหนีความจริงระดับสากลแล้วมานั่งปั้นน้ำเป็นตัวในบ้านตัวเอง มันก็ช่วยได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น เหมือนคนทำแจกันแตกแล้วเอาผ้าคลุมไว้ พอผ้าเปิดออก ความจริงมันก็ฟ้องอยู่ดีว่าใครเป็นคนทำสรุปดราม่าในสนามรบ เมื่อทัวร์ลงหนักจนรั้วบ้านแทบพัง ทีนี้เรามาดูผลลัพธ์ในโลกโซเชียลกันบ้างครับ หลังจากคลิปนี้ถูกปล่อยออกมา ทัวร์จากกองเชียร์รัฐบาลข้างบ้าน ก็ด่าหน้ากันเข้ามาถล่มฝ่ายค้านแบบไม่ยั้ง บางคนก็ด่าว่าพวกแกมันกบฏสามชั่วโคตร บางคนก็แซะแบบเจ็บๆว่า อยู่ต่างประเทศมา 30 ปี ดีแต่พูดไม่เห็นเคยมาช่วยอะไรบ้านเมืองเลย ที่ฮาสุดคือมีคนบอกว่า ถ้าเก่งจริงก็กลับมาติดคุกที่บ้านสิ จะหนีทำไม แต่ในท่ามกลางเสียงด่าก็มีเสียงสะท้อนที่น่าสนใจจากฝั่งที่กังวลว่าข้างบ้านกำลังจะหมดตัว เพราะการบริหารที่ไร้ประสิทธิภาพ บางคอมเมนต์บอกว่า ผู้นำวันๆทำแต่เรื่องเพื่อประโยชน์ของเวียดนามกับไทย และที่ต้องสะดุ้งกันทั้งแถบ คือคอมเมนต์จากคนไทยที่เข้ามาทิ้งท้ายนิ่งๆว่า ประเทศไทยเรามีหลักฐานทุกอย่างนะจ๊ะ เก็บไว้หมดแล้ว งานนี้บอกเลยว่ามีคนหนาวสั่นแน่นอนครับ บทสรุปของคนทำผิดที่คิดว่าตัวเองเหนือโลก สรุปสั้นๆให้ฟังนะครับ การที่ฝ่ายค้านของข้างบ้านออกมาแฉแบบนี้ มันคือการทำลายความชอบธรรมของผู้นำอย่างรุนแรง จากที่พยายามจะสร้างภาพว่าเป็นบิดาแห่งสันติภาพ ตอนนี้กลายเป็นภาพผู้นำที่กำลังหนีความจริง และไม่กล้าสู้คดีในระดับสากลไปเสียแล้ว เอาละครับท่านผู้ชม เรามาเจาะลึกมหากาพย์ความวายป่วงของรั้วข้างบ้านกันต่อ ในภาคที่เข้มข้นกว่าเดิม เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองกระจอกๆ แต่มันคือซีรีส์ยาวระดับพรีเมียม ที่รวบรวมทั้งการหักหลัง การมโน และอาการกลัวจนตัวสั่นของคนทำผิด ลองนึกภาพตามผมนะครับ ผู้นำที่เคยประกาศศักดาว่ายิ่งใหญ่คับฟ้า กลับทำตัวเหมือนเด็กน้อยที่ทำความผิด แล้วไม่กล้าเดินเข้าห้องปกครอง เพราะอะไรเนอะหรือครับ ก็เพราะชื่อขององค์การสหประชาชาติ มันค้ำคอท่านอยู่ยังไงล่ะครับ ในคลิปที่ทีมงานฝ่ายค้านเขาปล่อยออกมาแฉเนี่ย เขาพูดได้เจ็บแสบมากครับ เขาบอกว่าท่านผู้นำแห่งข้างบ้าน ไม่กล้าแม้แต่จะส่งอีเมลไปหาเจ้าหน้าที่องค์การสหประชาชาติ เพราะความละอายใจที่สั่งสมมาจากการทำผิดกฎเกณฑ์ชาวโลกมาอย่างยาวนาน ท่านถนัดอยู่เรื่องเดียว คือการปั้นข่าวปลอม หรือข้อมูลที่แต่งแต้มขึ้นมาเอง เพื่อให้ประชาชนในประเทศยังหลงเชื่อว่าท่านคือเทพเจ้าผู้พิทักษ์ แต่ความจริงที่โลกเขารู้กัน คือท่านกลัวข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำยิ่งกว่ากลัวผีเสียอีกครับ เพราะข้อมูลความจริงเรื่องความมั่นคงน่ะมันมักจะขัดใจท่านเสมอ วิเคราะห์ความบ้าอำนาจ เมื่อกองทัพมีไว้เพื่อธุรกิจครอบครัว สิ่งที่น่าตกใจที่สุดจากข้อมูลชุดนี้ คือการที่ท่านเอาทรัพยากรของชาติ ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือกองทัพที่ควรจะเอาไว้ป้องกันพรมแดนจากศัตรูภายนอก มาใช้เพื่อปกป้องผลประโยชน์ส่วนตัว และจัดการปัญหาในครอบครัวของท่านเอง ท่านผู้นำใจกว้างดังมหาสมุทรครับ แต่กว้างเฉพาะกับเพื่อนบ้านบางกลุ่ม ที่ท่านถูกครหาว่ายกดินแดนให้เขาไปฟรีๆทั้งทางฝั่งเวียดนามและประเทศไทย จนชาวบ้านตาสีตาสาต้องออกมาประท้วง เพราะที่ดินทำกินหายไปต่อหน้าต่อตา ท่านไม่ยอมเอาเรื่องนี้ไปคุยในศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือศาลอาญาระหว่างประเทศเลยครับ ฝ่ายค้านเขาแซะแรงมาก ว่าที่ท่านไม่ไปศาลโลกเนี่ยไม่ใช่เพราะท่านหยิ่งนะครับ แต่เพราะท่านกลัวโดนแฉเรื่องเก่าๆที่เคยทำไว้ต่างหาก อารมณ์แบบว่าถ้าศาลสั่งเปิดแฟ้มคดีขึ้นมาเมื่อไหร่ ประวัติอันขาวสะอาดของท่าน คงจะได้แดงโร่จนหาที่มุดดินแทบไม่ทันแน่ๆ ทัวร์ลงของจริง สนามรบใต้ คอมเมนต์ที่เดือดยิ่งกว่าภูเขาไฟระเบิด มาถึงจุดที่ฮาและแซ่ดที่สุด คือคอมเมนต์จากชาวโซเชียลของข้างบ้านครับท่านผู้ชม เมื่อคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ทัวร์กองเชียร์รัฐบาลก็ทำงานกันแบบถวายหัวทันที ผมขอหยิบยกวาทกรรมเด็ดๆ มาพากย์ให้ออกรสออกชาติหน่อยนะครับ คนแรกเปิดหัวมาเลยว่า พวกแกเนี่ยทำการเมืองไปอีก 10 ชาติ ก็ไม่มีวันเจริญหรอกแหม ฟังแล้วดูเหมือนคำสาปแช่งในหนังจักรๆ วงศ์ๆ เลยนะครับ อีกคนก็ตามมาสำทับว่า ไอ้พวกกบฏสามชั่วโคตร อยู่มา 30 ปี เห็นแต่ท่านผู้นำทำงาน ไม่เห็นหัวพวกแกมาช่วยอะไรเลย นี่คือการขยี้แบบว่า ถ้าแกไม่มาอยู่หน้างาน แกก็ไม่มีสิทธิ์พูดนะจ๊ะ แล้วยังมีพวกสายเข้มที่ไล่ให้ฝ่ายค้านกลับมาติดคุกด้วยครับ เขาบอกว่าหนีคุกไปอยู่เมืองนอกแล้วเก่งจัง แน่จริง กลับมาติดคุกที่บ้านสิ แต่ที่ผมขำเกือบตกเก้าอี้ คือคอมเมนต์ที่ว่า พวกแกมันเป็นพวกติ่งไทย เข้าข้างโจรเสียม ไม่สมควรมีเลือดคนข้างบ้านอยู่ในตัว โอ้โห กลายเป็นเรื่องชาติพันธุ์ไปเสียอย่างนั้นครับท่านผู้ชม การเมืองบ้านเขาเนี่ย ถ้าคิดไม่ออกว่าจะด่าอะไร ก็โยนขี้มาให้ประเทศไทยไว้ก่อน เป็นเรื่องปกติ คำเตือนจากเพื่อนบ้าน หลักฐานเราแน่นนะน้อง แต่ท่ามกลางเสียงด่าทอก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่นิ่งสงบ แต่สยบทุกความเคลื่อนไหว เป็นคอมเมนต์ที่บอกว่า ประเทศไทยเรามีหลักฐานทุกอย่างนะจ๊ะ เก็บทุกอย่างไว้หมดแล้ว งานนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดการฟ้องร้องกันขึ้นมาจริงๆ หรือมีการขุดคุ้ยเรื่องพรมแดนในศาลยุติธรรมระหว่างประเทศขึ้นมาเมื่อไหร่ ผู้นำที่กำลังนั่งกุมขมับอยู่ในรูปเนี่ย อาจจะต้องเปลี่ยนจากกุมขมับเป็นกุมขังแทนก็ได้นะครับ สรุปมหากาพย์ครั้งนี้ครับท่านผู้ชม ผู้นำที่ทำผิดกฎหมายซ้ำซากจนกลายเป็นนิสัย มักจะสร้างกำแพงแห่งคำลวงขึ้นมาบังหน้าเสมอ แต่เมื่อความจริงจากโลกภายนอกและกฎหมายสากลเริ่มรุกคืบเข้ามา กำแพงนั้นมันก็เริ่มสั่นคลอน การเอาปืนไปจ่อปากประชาชนในบ้านตัวเองน่ะมันทำได้ง่ายครับ แต่การไปยืนสู้หน้าคนทั้งโลกในฐานะผู้ร้ายแหกกฎเนี่ย มันยากเกินกว่าที่ผู้นำบางคนจะรับไหว เอาละครับ ผมลาไปก่อน ใครทำผิดก็ขอให้ได้รับผลกรรมไวๆ ส่วนใครที่ชอบปั่นข่าวปลอม ระวังจะโดนหลักฐานจากประเทศไทยตอกหน้าเข้าให้สักวันนะครับ สวัสดีครับ